สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูสาม เอ่อ นิสัยร้ายๆที่ผู้หญิงชอบทำแล้วทำให้ผู้ชายดีๆเนี่ย หนีออกไปจากคุณนะคะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ คือไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยชอบไปถามแฟนชอบไปถามสามีว่า คุณทำไมคุณคบกับฉันเหรอทำให้ฉันก็ขี้เหร่นะ <laughs> ปากเหม็นเต่าเหม็นอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่าใครเคยเป็นบ้างคอมเมนต์มา เออ นะ แล้วก็บางครั้งแบบ เนี่ยอันนี้สวยไหมเธอ อันนี้แบบว่าดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะทำให้ผู้ชายเนี่ยแบบอาจจะหงุดหงิดรำคาญนะ ข้อที่สองนะคะก็คือ คุณเนี่ยคบกับเขาเพื่อหวังผลกำไร บางคนเนี่ยอยากจะให้เขาเปย์ทุกอย่างเปย์เอ่อหนี้สินเปย์รถเปย์บ้านเปย์อะไรอย่างนี้นะคะ เออ มันจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องการแต่เงินเขาแต่คุณเนี่ยไม่ได้ต้องการหัวใจไม่ได้ต้องการร่างกายเขาเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะก็คือ คุณเนี่ยไม่เคยซาบซึ้ง ในสิ่งที่เขาทำให้กับคุณเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถือกระเป๋าอย่างเงี้ย คุณก็สามารถขอบคุณเขาได้นะคะ ยิ่งคุณขอบคุณเขาก็ยิ่งอยากจะทำให้คุณเพราะเขารับรู้ได้ว่า อ๋อ ผู้หญิงคนนี้นะแบบว่า เอ่อ รู้รับรู้ได้นะว่าฉันเนี่ยทำอะไรเพื่อเขานะคะ หรือบางครั้งเนี่ยผู้ชายเนี่ยให้เงินนะคะ คุณก็ขอบคุณเขานะคะ แล้วก็ ผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นหน้าที่ผู้ชายอยู่แล้ว ฉันไม่ต้อง จำเป็นที่จะแบบ ทำอะไรเพื่อเขาหรือขอบคุณเขานะคะ เออ อันเนี้ยมันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดแบบ รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉัน ทำอะไรให้เขาแต่เขาเนี่ยไม่เคยรับรู้ในสิ่งที่ฉันทำให้เขาเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ครบทั้งสามข้อแล้วนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อ ให้ทุกคนนะคะ ได้มีความรักที่ มีความสุขนะคะ วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้พบเจอแต่รักดีๆนะคะ บ๊ายบาย